พี่น้อง ดอกไม้งามเด้ เห็นบ่ สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเข้าโคกเข้าป่า หาเห็ดขมเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า ได้เข้าโคกอยู่แล้วก็มาหาเห็ดขมเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ หรือแฟนคลับใหม่แฟนคลับเก่า ไป ไปย่างไปลุยกับยาย
สวัสดีค่ะ
ตาทอง
สวัสดีครับ
ไปลุยเฒ่า
มาพี่น้องมา
ไป หมานบ่หมานก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อ มากับลูกสาวเด้อจ้าเด้อ มาใกล้อยู่ มาที่เก่านั่นแหละจ้า
สวัสดีค่ะ
เออ ลูกสาวว่างก็เลยพามา คันบ่ว่างก็บ่ได้พามาเนาะพี่น้องเนาะ เขาต่างคนเขาก็ขาย หาขายลอตเตอรี่เนาะ มันก็ยังอยู่ หากยายบ่มีคนพามา ยายก็เลยพามาเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งมาลุ้นเบิ่ง
ก็สิออกไปขายตอนสายๆ
เบิ่งสิหมานอีกบ่จ้า ไปลุย ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อ ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ ไห้ นี่ เห็ดขมเด้อจ้า เอ้า เก็บ นี่ หมานหมานหมานแล้ว เห็นแต่ฮอยคนเก็บหลายเนาะ หาหลายเนาะพี่น้องเนาะ มา มา ดอกเดียวก็เสียวได้ <laughs> บ้านมากะหลายกิโลอยู่เนาะจ้า 4 กิโลพุ้นเด้อจ้าเด้อ อัดกันมารถก็ดังคึกคักคึกคัก เออ ห่างเนาะจ้ะเนาะ เฒ่าเนาะ ไป ไป เออ เก็บ ดอกงามๆเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเด้อ
เก็บเร็ว หาไปเรื่อยๆ ฉันพี่น้อง ออกห่าง
กำลังงาม
ออกห่างแฮงเนาะพี่น้อง มันบ่ออกเป็น อันนี้ เขาเงี่ยง เขาก็หาคือกันเนาะพี่น้อง บ่ได้หาแต่ยาย ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นแต่ฮอยเขาเคลียร์เต็มอันเนี้ย เออ สิหมานบ่น้อมื้อนี้ หมานบ่หมานก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ตากับยายสองคน ยายพอแล้วดอกหนึ่ง จักหายไปทางไหนบุ อุ้ย นี่ ดอกงามๆเลย ไม่ยังเฒ่า โอ้ย เห็นพ่อเห็นหยังล่ะเฒ่า โอ้ย ดอกงามเนาะเฒ่า นี่เน่แม่นบ่ตัวนี้ โอ้ย เห็ดหยังวะ เห็ดยูคาเฒ่า เห็ดยูคา เอา เดี๋ยวไปเก็บตัวพุ่นก่อนสิ งาน เห็ดยูคาก็เอา เห็ดอะไรก็เอา ให้ เดี๋ยว นี่ พี่น้องงามๆเลย เออ นี่ เห็ดยูคาเลยจ้าเด้อ ดอกงามๆ ไห เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเสา จ้าเด้อ
เดี๋ยวจูบมัน
เออ จูบมันกำลังออกก็มี นี่พี่น้อง นี่จูบมัน นี่จูบหนึ่ง โอ้ย
จูบหนึ่งพี่น้อง
เออ นี่พี่น้องเห็นบ่
ไข่หนึ่ง
ไข่มัน <laughs> ไม่จูบ จูบมันเขาก็อื่นดอกเว้ย เอา นี่ เอาไปเก็บ
นี่ เห็ด
เอา นี่
ขม
เห็ดขม เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ ไห
เที่ยว
ไห
ตาย พี่น้องเอ้ย เบิ่งคือสิแนมเห็นหยัง
นี่
มันน้อยแฮงอีหลีเลยนี่
อุ้ย มันแห้งแล้งเนาะ เบิ่งตัวมันแตกละแห้ง
เห็นอยู่
เออจ้า พออีกแล้ว พออีกแล้ว ตาทอง มาน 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 ตาทองพออีกเลยเด้อจ้าเด้อ ไห
เอา
<laughs> เออ ค่อยแกะค่อยไงเจ้า มันก็ได้ก่อนค่ำ นี่พี่น้อง
ดอกงาม
งามงาม นี่แตกละแหง
จุ่มใหญ่ๆ
โอ๊ย
บ่แตกละแหงพี่น้อง ของกินมัน
ของกินมันนะ
เออ เจ้าที่เพิ่นกัดแน่เนาะ
เบิ่ง บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง
บ่มีปุ๋ย
มันบ่ฮ้อน หากเหื่อแตกไหมพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง เหื่อ สวัสดีจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ขนาดบ่ไข่แดดไหมพี่น้อง ฮ้อนแฮงแฮง ไปลุยต่อเถอะ <laughs> ฮะ ดอกหนึ่งติ โอ้ย ข่อยละหาย่าง ข่อยเบิดละบ่พอ พอดอกไข่เฒ่าไข่ อู้ตาย
โอ้ย มัวแต่อืดแน่นทางไหน
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ยายตกหลุม <laughs> บอกอย่างเลิก ยายมาตกหลุม ไป ให้เฒ่าเบิ่งดีๆ บัดนี้
เป็นจั่งใดนี่ เบิ่งก่อนเด้อ
ให้เบิ่ง เอา เก็บเฒ่าเก็บบัดนี้ เออ
ยังได้อยู่
ยังแข็งแข็งแรงอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
แข็งแรงอยู่ ฝนเซา
เออ ย่างมาแล้วตกหลุมปูบเลย
ได้ เออ ขึ้นฟ้า
<laughs> มัวแต่ถ่ายเจ้าติเนาะ <laughs> ยายตกหลุม <laughs> โอ้ย เป็นแต่น่าอยากหัวเด้ เอา ปลูก พ้ออีกแล้วเด้อจ้า โอ้ย เขาอยู่ทางนี้จูม กำลังจูมงามเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น
งามงาม โอ้ ตัวนี้ก็กำลังออก ตัวนี้ก็ออกจนแตกระแหงเนาะพี่น้อง นี่ ดอกงามๆ อีกเด้อจ้า อุ้ย มันเป็นแบบอันนี้ ยายอยู่แนมเห็นเนาะพี่น้อง
เป็นแบบสีคือใบตอง
มาที่น้องมาหน่อยเขาตา มาให้ข้อยกระหมวกนี่ ไป ลุยต่อ พ้ออีกแล้ว เห็ดยูคาเด้อจ้า นี่เป็นขาวๆ จังซี่ เจ้าค่อยได้พ้อเนาะพี่น้องนี่ สองดอก พ้อแล้วเห็ดยูคา เอาไปแกงใส่กัน บรรยากาศไฮ่หนึ่งอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เฒ่า ไอ้ตาทองยังหาอยู่ เบิ่ง พี่น้อง พ้อแล้วนะเฒ่า พ้อแล้วนะ เห็นบ่ ตาทองเอิ้นแล้ว ตาทองพ้อละ ยายหาคนละไฮ่กับตาทอง ข้อยอยู่คนละไฮ่ เจ้าเอิ้นมา พู้นไฮ่พู้นบ่ บ่ทันได้เข้าหาอยู่ ข้อยกำลังแต่สิหา ไปให้เบิ่งตาทองพ้อละ เออ ถ้าพู้นก็พ้ออีก เฮ้ย พ้อแล้ว พ้อแล้ว
เร็วๆ นะ
<laughs> โอ้ เถื่อข้อยสิย่างฮอดเนาะเฒ่าเนาะ
ฮอดแต่บ่อนละดอกสองดอกก็เอาแหละพี่น้อง
เฮ้ย เอา นี่ ดอกงาม
ๆ อ้วนๆ ตุ๊บๆ อยู่
เออ อ้วนแฮงเนาะ พี่น้องเอ้ย หาใกล้กัน <laughs> โอ้ย มันบ่ออกเป็นปูเป็นปลาเนาะพี่น้อง ก็ค่อยเล็มไปซะแหละ มาหา
ต้องเบิ่ง ไม่ต้องมันมั่งพี่น้อง
ให้เอา
แต่มันสิเป็นของเฮานั่น เห็นบ่
นั่น โอ้ย บางจุด
บางจุดแนมบ่เห็น
สองดอกพุ้นตินี่
แม่นเนาะ เห็น
ดอกเดียว พี่น้อง มันหลีดีอะพูดเอานี่ นี่อันหนึ่ง
ไปพี่น้องมาทางพี่
ไป อีกดอกหนึ่งอีกเด้อจ้าเด้อ หาย หายเห็ดอยู่ค่ะ
นี่นั่นน่ะ
หายเด้อพี่น้อง นี่ พอเห็ดอยู่ค่ะนี่ เห็ดอยู่ค่ะนี่มันเคยออกเป็นหมู่เลย หากมันอันนี้แหละเนาะ มันก็เลยบ่เป็นหมู่ มันลาล่ะเนาะพี่น้อง นี่กำลังจูมเนาะ
กำลังจูมงามๆเลย
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่
เห็นแล้ว อ๋อ เห็ดอยู่ค่ะ จุ่มๆงามๆเลยจ้านี่ โอ้ย นี่ อุ้ย นี่เด้ มันกำลังจะออกนี่ นี่ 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 เร็วๆ เร็วๆ มาเก็บ มาเก็บนี่ นี่ นี่ นี่จูมมัน จูมมัน เห็นบ่พี่น้อง นี่จูมมากๆมัน นี่
เอาพับเพียบไปก่อน
สามจุ่มละ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เออ นี่พี่น้อง สี่จุ่ม พี่น้องเก็บไปจุ่มเลยพี่น้อง เออ หนึ่งดอก สองดอก พี่น้อง สองดอกแหละ สามดอก มีจุ่มมันดอกหนึ่ง เออ ตัวนี้บาดมัน อู้ มันก็ต้องมีลูกหน่อย <laughs> จุ่มงามๆเลยจ้าเด้อ นี่ ป๊าด งาม จุ่มนี่ เออ อื่นกันมาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้อง
หมาน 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 ไห โอ้ นี่จุ่มงามพี่น้อง เห็นบ่นั่น เปิด มันหลีแม่แน่มาเห็นเด้อ
มีหยังเตะเอาหลุมปุ้งบ่ คือเตะแห้ง
เปิด แม่แน่มาเห็นเด้อนี่
แม่มันมา
เตะเอาหยังล่ะ เตะ เตะจู้มันนะ เออ หมาน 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 แม่ใกล้มาตีลูก ให้เฮ็ดอยู่ค่ะ นั่นกำลังจูมออกคือกันเนาะ งามๆเลยพี่น้องเอ้ย เออ ข่อยบ่อันยังวะ ข่อยเนี่ยมาเห็นยังวะเฒ่าเอ้ย ตานี่ ตาคนเฒ่าไปจังสี่แล้ว ให้เฒ่า
มันจังสี่ได้จูเนี่ย
โอ้ ตาคนเฒ่าเนาะ เฒ่าเนาะ เออ เคลียร์กันเบิ่งคักๆเบิ่ง <laughs> พอจูมมัน ไปจุ่มไปจุ่มก็เลยลุยลุยอย่างคักเลย <laughs> ไป พี่มันทักพี่ พ่อบ่มันทักพี่ มา มากำลังดุดกันออกมา เออ เออ ตามแถวหนองก็บ่เห็นเนาะแถวเนาะ <laughs> เออ มา กลับคืน กลับคืนมา มา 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 พี่ ไปทางพี่ พี่ พี่ ทางใต้ พี่ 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 มาหาอยู่ทางใต้ ทางพี่ ดอนพี่บ่พ้อ ไม่หยัง เอา มา เห็ดยูคาใหญ่ แต่ออกผลมันบ่ค่อยตกเนาะพี่น้องเนาะ งามส่ำดาวเลยว่า เออ นี่เด้ตัวจุ่มมันเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้ว มาแล้ว นี่จุ่มดอกหนึ่งเฒ่า มาเอา มาเอาเฒ่า เห็ดยูคางามงาม เออ มาแล้ว ข่อยมาแล้วเฒ่า สองสามดอกล่ะ เออ นี่เฒ่า ข่อยพ้ออีกแล้วเฒ่า มาเก็บเอานี่เฒ่านี่ นี่ดอกหนึ่ง พุ้นสองดอก พุ้นเห็นบ่พี่น้อง เห็ดยูคาดอกงามๆ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย นี่เฒ่าดอกหนึ่ง เก็บเฒ่า นี่ นั่น จุ่มงามๆ อีกแล้ว ป๊าด ได้จังสี่ แซ่บแซ่บ
จุ่มมัน
เอาเฒ่า เอาไปใส่กะต่าเฮา นี่ ต้องคุณพ่ออีกแล้ว พ่อเห็ดหยังล่ะลูก เฮ้ย นั่นนั่น ให้พี่น้องนี่ พ้ออีกแล้ว เอาทุกอย่างที่กินได้ แกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้
นี่อยู่ค่ะ
อันนั้นเห็ดหยัง
นี่เห็ดขม นี่เห็ดขม
เอามึง เอาเห็ดขมก่อนก็ได้ ป๊าด นั่น
เอาอยู่ค่ะ ใส่กะต่าก็เด้อ
เออ เอาเก็บลูกเก็บเอา แต่ท้องเก็บอยู่ค่ะ ตัวนี้เก็บเห็ดขม นี่ นั่น ดอกงามเลยจ้าเด้อ
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง เห็ดหยัง เห็ดยูคานะเฒ่า เออ เอาลูกเดียว ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เด้อจ้าเด้อ
มาเก็บ
มันก็แห้งเลยเนาะ มันเซาตกมาได้ 3-4 มื้อนี่พี่น้อง เห็ดยูคา เอา เออ นี่เห็ดยูคา นี่พ้อสองดอก
ไข่มัน
งามงาม เดี๋ยว มีแต่ดอกงามๆ แม่เฒ่า เห็ดยูคาแม่ แกงอ่อมมือแซ่บ <laughs> พ่อเห็ดหยังเขาเป็นคู่ๆ เออ นั่น
พี่น้องเนี่ย
พี่น้อง เห็นบ่งามๆ คู่ๆ เลยเก็บเฒ่า เออ งัวงามคู่เนาะเฒ่าเนาะ
เออ คนงามเนาะ
<laughs> เออ นั่น งามเลย นี่เห็ดยูคาพี่น้อง เอาเก็บเอา
เอาเห็ดขมนี่ เห็ดขมนี่
เก็บ นี่ หาเห็ดขมบัดนี้ มา มาพี่น้อง มาป้อนมือมาเก็บได้เลย นี่เห็ดขมงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ กำลังจูมงามเนาะเห็ดขม คุณเบิ่งเห็ดอันนั้นเห็ดหยังเนาะ นั่นดอกใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง เออ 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 อู้ ยายดูดเข้ามา น้ำ น้ำ นี่เห็ดหยังเนาะพี่น้อง ดอกใหญ่งามงาม เห็ดโพนบ่ น้องยายว่าจะเห็ดกิน โอ้ย เห็ดนกขุมนกทา ยายบ่เอาดอกหมู่นี้ มันบ่จุ่ม เอาไว้ เอาเสื้อมันเนาะพี่น้อง ตุ้ย ว่าแต่เห็ดปวก เห็ดโพน <laughs> ข่อยดุดไปบ่ได้
มาทีละ
อยู่ค่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ดุดออกมาจากน้ำ <laughs> จุ่มๆ ก็มี เบิ่งแม่นบ่จ้า แม่นจุ่มมันบ่นี่ บ่แม่น โอ้ย ตาลาย โอ้ย ตาทองยางมา พออีกแล้วเด้อจ้า นี่เด้เฒ่า นี่เด้ ดอกหนึ่ง สอง อู้ย ไปจุ่มเลยนี่ พี่น้องนี่ พูดตาทองพอไปจุ่มเลย ปาด มาน มาน มานแล้ว
ใหญ่จุ่มเนาะ
เอาเก็บนี่ <coughs> เป็นบ่นี่ข่อยได้สองดอก
นะ
เออ ดอกงามๆ เลย
ข่อยก็ได้สามดอก
โอ้ย เจอกันเป็นคู่ๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเท้า นี่ มาน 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 นั่น เนี่ยพอแกงอยู่เนาะจ้าเนาะ นั่น
อุ้ย เต็มกะต่า
เก็บ นี่ มีแต่ไข่ นี่
เอ้ย มันบ่
โอ้ย เอาเก็บ
มันบ่ขึ้น
นั่น มันขึ้นบ่ได้ติ
ฝนเซาตก
มันแห้ง มันขึ้นบ่ได้ติพี่น้อง นี่ ตัวขึ้นก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ปาดเบิ่ง ปาด เห็นบ่
ออกเป็นป่าเป็นดง
เออ เอา เก็บเอา โอ้ เห็นบ่
เก็บทีละพี่น้อง
มา มาเก็บพี่น้อง นี่ นี่
เขาเอิ้นเห็ดยูคา
แกงแซ่บ อ่อมอ่อม
ไข่แน่นอนแน่
เอาหมด ให้เบิ่ง น่ะ เอาเก็บเถอะ
พันถือ
โว้ย
พันถือไข่หนึ่ง
เพิ่นเคลียร์
นี่ไข่ โอ้ย มันแห้ง
มันแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนมาเซาตกมันก็แห้งนี่
ก็มันนี่
โอ้ มันบ่ขึ้นบ่ได้เนาะเฒ่า เออ นั่น พอได้อยู่ตัวนี้ เอา งามๆ เลย
เห็นบ่
เห็น เอา นั่น ของเห็นเนาะ
เห็นอยู่นะ
เออ เคลียร์ดีคัก <laughs> พ้อเห็ดหยัง ไห ไห <laughs> พี่น้อง โอ้ย งามดีเนาะ หลังจากเก็บเห็ดยูคาแล้ว มาเก็บเห็ดขม ป๊าด งามงาม เออ
ที่มันก็ดอกงาม
ก่อน
เอาดอกงามๆ ก่อนนะ
เออ เออ งาม ป๊าด พี่น้อง นี่แหละกำลังแซ่บ
แกงใส่ขี้เหล็ก
นี่ โอ้ย คันสิพ้อก็บ่ยาก
แม่น
เอาทุกอย่างที่กินได้ <laughs> จะท้องพ้ออยู่ล่ะ หาอวยไปหารถเด้อจ้าเด้อ ไหเฒ่าไห ไห
เอาขันยายแน่เห็นน่ะ เอาก็ไปตก
เนี่ยบ่เห็นตัว
เอาขันยายแน่เห็นน่ะ
อ้าว โอ้ นี่เด้ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง หาอวยไปหารถ เรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดอกงามๆ นี่ เธอสิฮอดรถยายก็ได้หลายดอกอยู่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ สามสี่ดอกอยู่ เธอสิฮอดรถ ได้หลายอยู่เนาะพี่น้อง ได้พอแกงอยู่ หมานหมานหมานอยู่เนาะจ้าเนาะ
เกือบล้นกะต่า
เกือบล้นกะต่า <laughs> ไปเฮือนเด้อจ้า ยายก็สิจบคลิป ได้หลายอยู่ ได้แกงอยู่ ยังไงหนึ่งอยู่ เกือบเต็มกะต่าหน่อย คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ยายรักพี่น้องเด้อจ้า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้า
บาย
บ๊ายบาย จุ๊จุ๊
บ๊ายบาย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
ไป เดินไปหารถ พี่น้อง
ยาย
มาพ้ออีกแล้ว
ยังกำลังสิย่างไปถึงรถเนาะ ย่างผ่านรถ ป๊าด พี่น้อง นี่
เป็นตุ่มๆ เลย
นี่พี่น้อง นี่ งามดีเด้พี่น้อง ป๊าด นี่ เห็นบ่ นี่แหละ อันนี้หนึ่งเลย เออ มันออกเป็นหมู่เลย เออ หมานหมาน เอาไป ไป เอามาใส่กะต่า นี่